เปิดสมุดคิว ลำไยไหทองคำ อึ้งเลยแน่นเอียดขนาดนี้ ช่วงปลายปีแบบนี้ถือเป็นช่วงเวลาทองของเหล่าศิลปินนักร้องในการเดินสายโชว์เก็บเงินเข้ากระเป๋า กันแบบเต็มๆรวมไปถึงนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง อย่าง ลำไยไหทองคำ ที่นับว่าเป็นช่วงคิวทองที่มีงานเข้ามาไม่ขาดสาย ล่าสุดในแฟนเพจลำไยไหทองคำมีการเปิดสมุดคิวงานของลำไยพบว่าเดือนธันวาคมนี้ เธอไม่มีวันว่างเลยเรียกว่างานแน่นเอียด ทำงาน 31 วันเต็มๆรวมทั้งหมดแล้ว 50 งาน โดยในบางวันก็มีมากถึง 3 งานเป็นงานข้ามจังหวัดล้วนๆ ทำเอาแฟนคลับชื่นชมในความสามารถและมาตรฐานของนักร้องดัง ขณะเดียวกันก็ส่งกำลังใจ และเตือนว่าอย่าลืมหาเวลาพักผ่อนด้วย เป็นต้น